สวัสดีครับ เรามาอยู่กันในรายการ FolkReact ซึ่งเป็น อี พี สิบสอง แล้วนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับเป็นการจัดอันดับมนุษย์มีมครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเพื่อนเราจะโหวตให้ใครบ้างแล้วผลสรุปออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมครับ ไม่เสียเวลา Let's go ไป
สวัสดีครับผมเก้าสิบเจ้าเก่านะฮะก็โอ้ย FolkReact อีกแกหัวข้อนี้เหรอผมยกให้จอมโจรกุ้งแล้วกันจอมโจรกุ้งหัวเขียวอ่ะ
จอมโจรกุ้งใครวะ
พี่ถุงพี่ถุงจอมโจรถุงครับ
<laughs>
คือ
อ๋อ
พูดง่ายๆเลยว่าเขาคนเนี้ยเนี่ยทำอะไรเป็นคอนเทนต์ไปหมดจกปูนทำแอนิเมชันยังเป็นคอนเทนต์เลยก็ลองไปหาดูได้ถ้าตาม TikTok นะนั่นแหละก็ประมาณนั้นก็ไม่มีเหตุผลน่ะก็ประมาณเนี้ยที่เห็นมาครับประมาณนี้
อ๋อ <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าให้ อี พี นี้เป็นถุงไป
ใช่เป็นจอมโจรกุ้งไปครับ
จอมโจรกุ้ง
ประมาณนั้น
อืม
ผมให้พี่คิวแล้วกันครับเอ่อในช่วงที่แกเข้าเมืองมาใหม่ๆอะครับวันแรกๆเลยอะ
อืม
แกอะจะมีแบบมีมที่เรียกว่าไม่ใช่มีมสิมันเป็นแบบบุคลิกแบบการเล่นโดยธรรมชาติของแกอะครับที่ทำให้แบบทุกคนดูแล้วก็ตลกแล้วมีอารมณ์ร่วมอะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นกับผู้หญิงไอ้หรือว่าการแบบบิ้วจังหวะนั้นแล้วก็เปิดเพลงเองเปิด sound เองอะครับมันก็ตลกอะครับหลายๆเหตุการณ์ทุกคนก็น่าจะเห็นเคยเห็นกันผ่านหูผ่านตามาบ้างครับ
อ่า ก็เลย อี พี นี้ก็เลยให้พี่คิวไป
ใช่
ให้ใครครับสลิป อี พี นี้
ต้องให้กระหล่ำเลยครับเพราะว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการลาวินะครับก็เลยเกิดมีมลาวิลาวิลาวิขึ้นมานะเป็นที่พี่แชททำให้ตลกมากเวลามีมีม story อะไรก็คือหน้าหล่ำจะหลาอยู่ในมีมเลยเป็นมุกตลกนะ
<laughs>
ที่แบบฮอตสุดก็คือจะเป็นลาวิลาวิลาวิลาทุกวีนะพี่แชทก็เลยทำโปรโมทลาให้เลยไว้ใช้ทุกวัน
ก็คือมาจากนามสกุลเลย
ใช่มาจากนามสกุลเลยโปรโมทเลย
ก็เลย อี พี นี้ให้กระหล่ำไป
ใช่
บอสหล่ำให้ใครครับ
เจ้าพ่อใช่ไหมตาถุง
<laughs> ทำไมถึงให้พี่ถุงครับ
นึกสภาพการแต่งตัวเขาดิล่าสุดที่คุยกันที่คุยที่นานๆนี่คือไอ้คุยหน้าเลเบลนี่คืออย่างรั่วเลยนึกว่าคนเมา
<laughs> <laughs>
คอนเทนต์ตลอดแต่ก่อนผมจะแซวว่าทำอะไรก็ลงแต่ TikTok TikTok อ่ะอันนั้นแหละคือแบบคอนเทนต์ทุกอย่าง
อะ อ๋อ
อะรันทุกอย่างอ่ะแต่ที่เป็นคอนเทนต์อ่ะ
แต่มันมีมันมีคนให้บอสเหมือนกันนะ บอสไม่ให้ตัวเอง เหรอ
<laughs>
อ๋อ ก็คือเขาทำอะไรก็คือจะมีคอนเทนต์ตลอดลง TikTok ช่วงนั้น
ใช่
ช่วงนี้ก็ทำอีก
ใช่ก็ลง TikTok ตลอดผมก็เซลตลอดเอ้านี่ลง TikTok ปะเนี่ยขับแต่มอไซค์ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ บอสก็เลยให้ถุงไปเนาะ
ให้ตาถุงต้องเรียกตาถุงด้วยตาถุง
อ๋อ ให้ตาถุงไป โอ
อาถุงลุงโฟกไงครับ
อี พี นี้ตังกวยให้ใครครับ
อันดับหนึ่งก็ให้พี่คิวครับ
ทำไมถึงให้พี่คิวครับ
ก็มันก็เห็นเห็นอยู่นะแบบในใน TikTok อ่ะส่วนมากก็เป็นเขาอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็คือแบบอ่ามาอีกแล้วเป็นมีมอีกแล้ว
<chuckles> อ๋อ
เขาแบบแค่ขยับตัวเขาก็เป็นมีมแล้วอ่ะ
อ๋อคอนเทนต์เยอะ
ไม่ ต้องทำอะไรมากใช่ครับ
อืม อี พี นี้ตังกวยก็เลยให้พี่คิวไป
ใช่ครับให้พี่คิว
อืมโอเคได้ขอบคุณครับรีมัสให้ใครครับ
ให้พี่คิวครับโหอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทั้งค่ายแดงทั้ง TikTok ก็คือต้องคนนี้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตีเรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องผู้หญิงฮะคนเนี้ยเป็นมีมเรื่องผู้หญิงไงแมงมุมแมงมุมเขาคุยกันได้แซ่ดอะชาวบ้านอะคนเนี้ย
อ๋อ
เต็มไปหมดอะใช่ต้องให้เขาจริง ๆ ครับพี่คิวนั่นเอง
อ๋อ ก็เลยให้พี่คิวไป อี พี นี้
ใช่ครับ
ได้ครับผมมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์อาเธอร์ให้ใคร
น้องโจครับน้องโจ
ให้จูทำไมถึงให้จูครับ
โจเป็นแบบเป็นตู้เพลงประจำแก๊งครับร้องแบบร้องได้หมดอะร้องเพราะด้วยนะ ไม่เชื่อไปดูย้อนหลังกันได้ครับ
อ๋อก็เลยแบบว่า
insert มา
โอ้ยเศร้าเทียงแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าที่คิดฮอดเขา โอ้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 ยมันเจ็บเพราะปานจิตใจ
ตัวคอนเทนต์ของแก๊งก็เลยคิดว่าเป็นมนุษย์มีมคนหนึ่ง
ครับ
โอเคได้ขอบคุณครับจัดอันดับมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์หม่องให้ใครครับ
ผมให้เลยคนนี้นะครับพี่ถุงคือคนนี้นะครับใครที่อยู่ใกล้ตัวเขาจะดูเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนตลกธรรมชาติเหมือนตลกอ่ะเหมือนแกเล่นตลกอยู่ตลอดเวลา
อ่า
ปวดทั้งอยู่อ่ะบางคนอยู่ด้วยแล้วปวดหัวเพราะเขาจะมึนๆหน่อย
<chuckles>
หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วแบบรู้สึกว่าเนี่ยน่าหงุดหงิดน่าแบบเฮ้ยเหมือนเขี้ยวอ่ะใช่ใช่แล้วคนนี้คือแบบไปทำอะไรเนี่ยโดนแกล้งตลอดโดนแกล้งโดนอื่นแกล้งไม่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนแกล้งตลอดแต่เจอ โอ ซี ไอ ซี คนนี้คือโดนแกล้งทุกที่นะครับคนนี้
<chuckles>
คือเป็นพี่ที่น่ารักน่ารักอีกคนหนึ่งเลยของผมผมเลยต้องยกให้เลยคนนี้นะครับมนุษย์มีม
อ่าก็ ก็เลย อี พี นี้ให้ถุงไป
ถูกต้องครับ
จัดอันดับครับมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์พี่อรุณให้ใครครับ
เอ่อพี่คิวครับพี่คิวก็ก็เจ้าพ่อคอนเทนต์อะเล่นกับสาวไงใช่ใช่น่าจะแบบทุกคนก็น่าจะเห็นกันนั่นแหละ
ว่าเขาเล่นเยอะอะไรอย่างงี้เนาะได้ครับ อี พี นี้พี่ก็เลยให้พี่คิวไปเนาะมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ขนอให้ใคร
ให้ปลาปลาคิวครับที่เห็นเจ้านี้เป็นมีมเรื่องสาวครับแมงมุมของเขาอ่ะแมงมุมของปลาคิวอ่ะ
เรื่องสาว อ๋อเรื่องสาวจะเยอะ
ใช่ครับใช่
อืมๆก็เลย อี พี นี้เลยให้เขาเลย
ใช่ครับ
จัดอันดับมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ฉลามให้ใครครับ
ผมให้พี่แอเรียลครับเพราะว่าพี่แอเรียลเขาแบบว่าเวลามี story หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเป็นคนที่มีความเป็นตลกธรรมชาตินะครับก็เลยแบบมีมีมเขาบ่อยๆใน
อืม
TikTok ใน YouTube ทุกคนก็เห็นกันอยู่ครับประมาณนี้
อื ม ก็เลยให้เลี้ยวไปใน อี พี นี้
ใช่ครับ
จัดอันดับมนุษย์มีมครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์อาโนให้ใครครับ
พี่คิวครับพี่คิวลีดก็เขามีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขามีคอนเทนต์ให้เราได้ดูทุกวันอะในการแบบจีบสาวคุยกับสาวอะไรเงี้ย
เรื่องรันสาวใช่ไหม
มัน ใช่ครับมันไม่มีวันไหนที่เราแบบไม่เห็นคลิปเขาใน TikTok อ่ะ
อ๋อ คือรันตลอด
เออเขา run แบบเขา run ตลอดอ่ะต้องมีอ่ะคิวลีด เอฟ ซี ต้องมี
อ๋อ ก็คือไปนั่งดูอันนั้นได้เลย เจอแน่นอน
เจอแน่นอนฮะ
จัดอันดับมนุษย์มีมครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ โบให้ใคร
อ่าผมให้ตัวเองแล้วกันไม่รู้อ่ะไปเจออะไรรู้ฮาตลอดอ่ะคือเล่นที่อะไรก็ฮาเออคนชอบขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรก็ไม่รู้แม่ง
เฮ้ย อันนี้ถ้าคุณแบบอวยตัวเองนี่คุณแชทโถมนะว่ามึงอวยตัวเองอะ
เอาอยู่แล้วต้องอวยตัวเองดิโถรู้จักไหมหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งนะลุง
หนึ่งตัวโป๊ยไก่
หนึ่งเบอร์ไก่กับแมนเฉาโชว์
<laughs> อ่าโอ
โหแค่นี้ก็เฟียละ
อ่า ก็คือคิดว่าอันนี้เป็นตัวเองเลย อี พี นี้
อ่ะเป็นนะครับเป็นตัวเองแล้ว
มนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ พี่คิวให้ใครครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์เหรอถ้าพูดถึงเรื่องวีรกรรมต่างๆเรื่องคอนเทนต์ที่แบบทำมันง่ายๆเลยผมให้ตัวเองแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ให้ตัวเอง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คิวเพลย์เรื่องอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะมีคลิป TikTok อะไรมากมายคือผมค่อนข้างที่จะน่าจะเยอะที่สุดในแก๊งครับเท่าที่ดูถึงขั้นมีช่องตัดส่วนตัวอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผม
<laughs> อ๋อ ก็เลยให้ตัวเองดีกว่า เพราะว่าคอนเทนต์น่าจะเยอะสุดแล้ว
ใช่ครับในล่าสุดก็คอนเทนต์แบบจะออกอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับก็คืออีพีนี้มอบให้ตัวเองไปนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นครับ ครับผมก็ก่อนที่
โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ สรุปผลสกอร์นะครับ จัดอันดับมนุษย์มีมเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ อันดับที่ สี่ ครับ มี สาม คนด้วยกันนะครับ คือเอเรียลครับ สตาร์ค และเซต้านั่นเองครับ ผลโหวตไป หนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่ สาม ครับ หัวบอสของเรานั่นเองก็คือแครบเบตครับ ก็ได้ไป สาม คะแนนครับ จบอันดับที่ สาม ส่วนอันดับที่ สอง ครับ อันนี้มา ห้า คะแนนเลยครับผม ก็คือถุงราวินั่นเองครับ ก็ได้ไป ห้า คะแนนจบอันดับที่ สอง ไปครับ ส่วนอันดับที่ หนึ่ง ของวันนี้นั่นก็คือ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
คิวลีดครับ ได้ไป เจ็ด คะแนนครับ โอ้โห อี พี นี้ครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่มนุษย์มีมนี่ต้องขอมอบให้คิวลีดเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ อี พี นี้ตรงใจคุณบ้างหรือเปล่า ถ้าตรงใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สำหรับสปอนเซอร์ที่อยากเข้ามา สามารถติดต่อใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมาก ฝันดีราตรีสวัสดิ์ กราบสวัสดีนะครับ